สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มากรีดยางพี่น้อง เดี๋ยวมากรีดกลางเว็นนะพี่น้องมื้อนี้ เมื่อคืนฝนตกพี่น้อง คืนฝนตกแฮง บ่ได้มากรีดพี่น้อง เดี๋ยวมากรีดยามมื้อเช้า ยางเฮา มีเห็ดเกิดพร้อมพี่น้อง เห็ดเผิ้งตับเต่ากำลังเกิด น้ำเต็มโปพี่น้อง โป โอ้ นี่พ้อแล้วพี่น้อง เห็ด นี่ กำลังขึ้นนี่พี่น้อง งามๆ กรีดยางไปนำ มีเห็ดไปนำพี่น้อง บรรยากาศฝนตกพี่น้อง ต้นยางเพิ่งแห้งพี่น้อง เพิ่งได้มากรีด ว่าไหลอยู่พี่น้อง โอเคแล้วพี่น้อง ต้นใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ น้ำเต็มถ้วย ต้นใหญ่ๆ ต้นน้อยๆ นี่ก็ได้กรีดพี่น้อง มันได้ปีแล้ว มันบ่ใหญ่ ปลูกทีหลังหมู่ ต้นน้อยๆ นะพี่น้อง ไหลดีดี โอเคครับพี่น้อง ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวเราสิได้ไปกรีดยางต่อพี่น้อง ยังเหลือหลายอยู่พี่น้อง โอเคนะครับผม สวัสดีครับ